คิดถึงอั้มพัชราภาโผล่เข้ากอดแน่น หลังเจอพระเอกช่องเจ็ดคนนี้ เคยร่วมงานกันแล้วสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อกับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นกระแสที่โด่งดังมาก หลังจากละครออนแอร์บอกเลยว่าเรตติ้งปังทุกเทปเป็นการถือกำเนิดคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ของช่องเจ็ด งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องมารอลุ้นกันอีกว่าทั้งคู่นั้นจะมีละครเรื่องใหม่มาให้ได้ชมกันอีกหรือไม่ล่าสุดในอินสตาแกรมของอั้มพัชราภาเธอได้โพสต์ภาพเพื่อนสนิทอย่างหนิงปณิตาและมิกค์ ทองระย้า โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าคุณผู้จัดและพระเอกเขามาถ่ายละครแถวบ้านคิดถึงทุกคนเลย หลังจากนั้นต่างก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าน่ารักค่ะรอละครพี่อ้ำอยู่นะยังไม่ลืมนะคะใดๆคือชอบพี่อ้ำแว้นมาส่งหมูปิ้งสวยเสมอค่ะไรเดอร์น่ารักจังค่ะ